อ่าครับมาวันนี้ มาหอดบ้านละมานครับ
ได้กลางแล้วมึง
ไก่ป่าครับ ไก่ป่า
บินตำรวจบ่
มีตำรวจ ขี่มาทางครับเมื่อกี้มาทั้งผู้ครับวันนี้มาผู้สิงครับ เดี๋ยวเทส เมนูครับนี่
มาไก่ปลาน้ำจับเลย
<laughs>
ฮะผลก็โจกงาโจกงาข้างนอก
นี่ครับ ใส่เครื่องก่อนอันนี้ไก่เขา ตัวใหญ่แห้งเนี่ยนี่ตัวประมาณโลนึง
เฮาก็เก็บ
เอาครับ
แล้วนะแต่บ่ได้เบิ่ง
ขัวก่อนครับขัวก่อน เมืองว่าเสียเมืองเดือยนะครับเมืองตะขาพ่อน่ะนี่ขามันครับ ถ้าเจอเมืองเดือยสิสิว่าโอ้ มันโขดไก่ปลาด้วยนี่
เฮาว่าขอเลขสามโต้เฮาว่า
อ่าครับ บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ หมอแรงดันเตาถ่านครับ
งวดนี้ขอสามโต้เด้อเฮาว่าได้สามโต้โอ้
นะครับวิว
งวดนี้สิขอลอตเตอรี่เด้อว่า
นอนเมืองยีเกิงนะครับมื้อนี้
ขอลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบ่ได้บ่
ข้าวหลามก็มีครับข้าวหลามก็มี
หลายเฮ็ดหลายค่ะ
ต้มไก่ปลาครับข้าวหลามครับก็นี่ อันนี้พี่เคยครับ ครับพี่สาว
ของหวยอยู่ อืม
นี่มาผู้สิงครับ
ไม่ใช่แม่เลย
อ่านะครับ ตอนนี้ก็ได้ได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาแล้วครับปรุงแล้วครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้ว เปิดได้
โอ้ยสารบ่กบนอนนะโอ้สารมัน
อ๋อ
โอ้ไปสิกลางเต็นท์นอน นอนเทิงๆก็ได้จัง
ต้มไก่ปลาครับเปื่อย
เขาก็นอนในห้องกันเลยตัวเปิดมีกันทำทำ
จังได้กับเปื่อย
นอนหนอกเย็นเลยนอนในห้องกัน
นอนข้างนอกก็บ่เย็นดอกบ่ลม
ตักไหมนก
โอ้ยมื้อนั้นลมจนว่าหนาว
แมวบ่มีอันนั้นนะ
อืม
พี่ใส่วะ
ก็พี่อยู่หันตัวเราก็หันตา ว่า
อ่า
หว่านี่การไฟให้อย่าง
มันสิลวกสาดนี่ เออ ฮ้อน
สาดเป็นย่านเนาะ เสือกมันเป็นย่าน
ก็ต้องซื้อมาห้องที่ไหน
อ่านะครับ ซิมก่อนนะ
เออป้าใส่เนี่ยป้าเพิ่นใส่
บรรยากาศ บรรยากาศหลักลานครับ คุณนะครับ อีเกิง อีเกิง
นกเขาเนี่ยมัน มันต้องมีหมองไถมันต้องลงดีย่ำเอ้ยย่ำพอวานเขาเว้ยลงไปฟูงฟูงเลย แต่ใครเขาใส่กับ